เปิดใกล้เข้ามาอีกนิดก็ได้ค่ะ ได้เลยนะขยับเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ตุ้ยเกียรติกมลหรือว่าพี่ตุ้ย เอ เอฟ เนี่ยเขามาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเขาก็จะมาแสดงมินิคอนเสิร์ตขยับเข้ามาเลยค่ะไม่ต้องกลัว ขยับเข้ามาใกล้ๆได้เดี๋ยวขวางทางเดินนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเขาเห็นช่องว่างตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาเดินมาแทรกนะ จริงๆจะหาว่าไม่เตือนนะคะ ขยับเข้ามาได้เลยนะ ตอนนี้นะคะอยู่กันที่บูธของ อิออน ค่ะนะคะกับการเปิดตัวบัตรเครดิต อิออน Royal Orchid Plus Platinum ค่ะ พร้อมที่จะเจอพี่ตุ้ยกันหรือยังคะ พี่เขาบอกนานและ พร้อมหรือยังคะ ไหนไม่ได้ยินเสียงแฟนคลับเลยไหนใครบอกว่าแฟนคลับเยอะแฟนคลับมาเยอะ พร้อมหรือยังคะ พี่ตุ้ยบอกว่าไม่ออกแน่นอน พี่ตุ้ยร้องไม่ได้ พร้อมหรือยังคะ อ่านะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ตุ้ยเกียรติกมลหรือว่าพี่ตุ้ย เอ เอฟ ค่ะ
แชร์ขอบคุณ เอฟ ซี สวยๆนะครับ สวัสดีฮะ สวัสดีคนไทยด้วยนะฮะ สวัสดีครับ เฮ้ ได้ยินเสียงผมเดินมาได้นะฮะที่บูธอีออนนะฮะ ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจนนั่งจะรู้ ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาคงไม่มีไว้หากคงต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล เจ็บใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย ให้ใครมารักหน่อย ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักมันมีไม่น้อย อย่าปล่อยให้คอยคอยเรื่อยไปอีกเลย ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะผ่านอกไม่ได้มีไว้หักอกต้องหากันไป ขอใครสักคนจากฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล ใจใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนจากฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ